สวัสดีครับ ผมกันกนถาวรนะครับ น่าจะเห็นผมเป็นประจำอยู่แล้วในรายการต่างๆ แต่วันนี้คุณเห็นผมในลิงก์นี้คุณไม่ต้องแปลกใจครับ ผมไม่ได้มาทำหน้าที่พิธีกรครับ แต่ผมคือหนึ่งในผู้บริหารของ The Icongroup ครับ บริษัทที่เป็นบริษัทขายของออนไลน์ ที่เป็นตัวกลางครับทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเคยทำหรือไม่เคยทำก็แล้วแต่ เอาคร่าวๆนะครับสำหรับบริษัท The Icongroup ครับก่อตั้งมาเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นตอนนี้ต้องถือได้ว่าเป็นบริษัทขายของออนไลน์ ที่เติบโตได้เร็วที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย ยอดขายปีนี้ยังไม่สิ้นปีเลยนะครับ 3,000 ล้านแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าคุณเห็นว่าบริษัทนี้มันประสบความสำเร็จ และคุณอยากจะประสบความสำเร็จเช่นบริษัทนี้บ้างครับ เราต้องคุยกับผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการขายของออนไลน์ ซึ่งคนคนนี้ครับที่คุณกำลังจะได้เจอเขามีประสบการณ์ในการขายของออนไลน์มาแล้ว และประสบความสำเร็จมาแล้วมากกว่า 10 ปี เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ครับ และเขาจะทำให้บริษัทนี้พาคุณไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร ไปเจอกับเขาเลยครับพี่พอลหรือว่าบอสพอลนั่นเองครับ ไปเลยครับ